นะคะไม้นี้นะคะใช้หลักการในการทบเพิ่มหนึ่งเท่านะคะ ทุกคนค่ะเป็นห้าร้อยนะคะ ทุกคน
สิ้นสุดการวางเดิม
รอบนี้นะคะแดงจะไหลไหมมังกรจะพังอาจเสืออีกรอบหรือเปล่าโอ้โหสิบสองแต้มแม่ใบเดิมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหกินเต็มอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ
มังกรสิบสองแต้ม
ไหลปุยค่ะห้าร้อยมัดเน้นๆเลยนะคะ
มังกรชนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่อ่าบาคาร่าของค่าย Hot road นะคะ วันนี้ก็เรียกเป็นเสือมังกรนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแอบบอกนะคะทุนแค่หลักร้อยนะคะจะป้าหลักพันได้ไหมนะคะเพื่อนค่ะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เสือมังกรนะคะเขาบอกเลยนะคะ ว่าเสือมังกรเขามีด้วยกันทั้งหมดห้าเขาไพ่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีเขาไพ่แบบแยกแค่สองเขาไพ่เนาะเออ
เริ่มการวางเดิมพัน
ก็จะเป็นอ่ะโต๊ะสองศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ทุกคนค่ะอ่าสังเกตดูเขาไพ่ของเขานะคะ ค่อนข้างจะสวยอยู่นะคะมังกรน้ำเงินไหลนะคะเพื่อนคะสิบไม้ติดเลยทีเดียวนะคะ
สิ้นสุดการวางเดิม
แล้วก็มาไหลสี่ตัดสี่นะคะ คาดว่าไม้นี้แดงมาหรือเปล่านะคะแต่ ไม้แรกนะคะ ก็จัดแดงไปสองร้อยกันทุกคน โอ้โห ไม้แรก ไม้แรกของเรานะคะตัดจบที่เสือนะคะเสือสิบแต้มนะคะ
เสือสิบแต้ม เสือชนะ
ทุกคนคะเดิมพันง่ายนะคะ ไม่ซ้ำซ้อนเลยนะคะทุกคนค่ะมีแค่สองฝั่งให้เพื่อนๆเลือกเล่นนะคะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ฝั่งเสือกับมังกรแล้วก็เสมอนะคะ เสมอนะคะเขาจ่ายสูงสุดสิบเอ็ดเท่ากันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆค่ะค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
รอบนี้แดงหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โหสวยเลยแต้มสูงซะด้วยแม่ <laughs> รอบนี้กินเต็มค่ะทุกคนค่ะฉ่ำโบะโบะโบะบะมากเลยนะคะทุกคนบวกมาสองร้อยค่ะทุกคนส่วนใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวยๆจอไว้ด้วยนะจ๊ะส่วนไม้นี้นะคะเพื่อนค่ะไม้นี้นะคะเข้าหลักบอกแดงนะคะ
มังกรสิบสามแต้ม มังกรชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
จุดเดยวนะทึบแล้วก็ไม้ขีดบอกแดงค่ะ ขอซ้ำมังกรอีกรอบก็เร็วกันนะคะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ลุ้นเลยนะคะว่ามังกรจะพังอาจเสือได้ไหมนะคะ รอบนี้ โอ้โห เต็มเต็มเลยนะคะ ทุกคนคะสิบเอ็ดแต้มค่ะทุกคนไหลปุยค่ะทุกคนรู้เรื่องเลยนะคะแต่จะได้นะคะไม่ได้ออินนะคะเพราะเล่นตามงบนะคะทุกคนค่ะ
มังกรสิบเอ็ดแต้ม มังกรชนะ
ส่วนใครนะคะต้องการกำไรไว้นะคะ
เริ่มการวางเดิมพัน
สามารถออินหรือแทงไม้ที่มั่นใจเทหมดหน้าตักได้เลยนะคะ ทุกคนส่วนไม้นี้นะคะคาดว่า แดงไหลต่อแน่นอนแต่ขอส่วนไปที่น้ำเงินก็แล้วกันนะคะทุกคนค่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
สุดทนน้อยนะคะ ปั้นกำไรหลักพันนะคะ ทุกคนค่ะ อี พี นี้นะคะ โอ้โหสวยเลยแม่สิบสามแต้ม
เสือสิบสามแต้ม
โอ้โห
เสือชนะ
บวกมา สองร้อยบวกเพิ่มบวกเพิ่มพันแล้วนะโดนหกร้อยปั้นมาพันแล้วนะคะทุกคนค่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
กำไรสี่ร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่า ปังทุกไม้เลยนะคะ แดงไปสามไม้ก็บวกทั้งสามไม้เลยนะคะ ส่วนไม้นี้นะคะ ขอไปที่แดงนะคะ ทุกคนค่ะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้แทงน้ำเงินเออ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
สมองสมองนะคะ ทุกคนเสือมังกรนะคะเขาฝั่งแดงกับน้ำเงินเขาจะอยู่คนละฝั่งกับอ่าบาคาร่านะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นบาคาร่าเนาะเออ
มังกรสิบแต้ม
ไม้นี้โอ้โหมังกรผงาเสือนะคะ
มังกรชนะ
ทุกคนค่ะบวกเพิ่มมาสี่ร้อยนะคะสิบแต้มค่ะทุกคนค่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
รอบนี้นะคะเพื่อนค่ะเอ้ย เขาหลักบอกแดงนะคะ ทุกคนซ้ำแดงเลยค่ะ ทุกคนค่ะไม้นี้ทบเพิ่มสามร้อยเลยนะคะ ทุกคน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
รอบนี้นะคะจะโมหรือจ่าค่ะเพื่อนๆค่ะแต่คาดว่าแดงมาแน่นอนค่ะทุกคนค่ะเพราะเขาเริ่มเป็นสองตัดหนึ่งนะคะทุกคนโอ้โหสวยเลยมาจริงๆด้วยนะคะสองตัดหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะค่อนข้างจะเดินเงินง่ายมากๆเลยนะคะเก้าแต้มกินเต็มสามร้อยค่ะไม้นี้
มังกรเก้าแต้ม มังกรชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
ใครอยากเล่นตามรีบตามได้เลยนะคะเพื่อนค่ะที่ใต้คอมเมนต์เนาะ อ่าเขามีสูตรฟรีแล้วก็กลุ่มนำเล่นให้เพื่อนๆ
Five,
อ่าได้อ่าเข้าฟรีด้วยนะคะนำเล่นตลอดทั้งวันเลยนะคะไม้นี้ก็ซ้ำแดงต่อนะคะสามร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะใครมั่นใจนะคะสามารถ
four, three, two, one. สิ้นสุดการวางเดิมพัน
all in ได้เลยนะคะโอ้โหเก้าแต้มมาค่ะเพื่อนไม้นี้จะรอดไหมโอ้เกือบไปแล้วนะคะแต้มเดียวค่ะเพื่อนค่ะเกือบไม่รอดนะคะเพื่อนยังดีอยู่นะคะที่
มังกรเก้าแต้ม มังกรชนะ
แดงมานะคะทุกคนค่ะบวกสามร้อยอีกนะคะเห็นไหมทุนหลักร้อยนะคะปั้นหลักพันได้จริงนะคะกำไรหลักพันเลยนะคะทุกคนค่ะค่อนข้างจะทำเงินไวมากๆเลยนะคะทุกคนส่วนไม้นี้นะคะก็ยังคงซ้ำแดงอยู่นะคะทุกคนค่ะพอคิดว่าแดงน่าจะไหลเป็นมังกรอีกรอบนะคะทุกคนโอ้โหแปดมาจวบแปดนะคะทุกคนลุ้นลุ้นลุ้นนะคะว่า
เริ่มการวางเดิมพัน Five, four, three, two, one. สิ้นสุดการวางเดิมพัน
โอ้ยแต้มเดียวอีกแล้วนะคะเกือบเลยนะคะทุกคนเสียดายนะคะไม่ได้จัดไม้ละห้าร้อยนะคะบวกมาสามร้อยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
มังกรแปดแต้ม มังกรชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
รอบนี้แดงไม่แดงนะคะแต่มั่นใจว่าแดงมาแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะขอทบไปเป็นอ่ะ
Five,
สี่ร้อยก็แล้วกันนะคะเล่นแบบมีสตินะคะเพื่อนค่ะอย่าโลภอย่าโลภนะคะส่วนใครต้องการกำไรไวๆนะคะ
four, three, two, one. สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เทหมดหน้าตักออินได้เลยค่ะทุกคนค่ะโอ้แม่ แม่มาสิบสองแต้มกินเต็มอีกแล้วอะทุกคนค่ะตอนแรกจะเอาไปห้าร้อยนะคะแต่
มังกรสิบสองแต้ม มังกรชนะ
เออกลัวแบบกลัวตัดนะคะบวกมาสี่ร้อยค่ะไม้นี่โอ้โหรู้เรื่องเลยนะคะหน้าอ่ามังกรแดงนะคะไหลห้าไม้ติดแล้วนะคะส่วนไม้ที่หกจะไหลต่อหรือเปล่านะคะไม้นี้นะคะใช้หลักการในการทบเพิ่ม
เริ่มการวางเดิมพัน Five, four,
หนึ่งเท่านะคะทุกคนค่ะเป็นห้าร้อยนะคะทุกคน
three, two, one. สิ้นสุดการวางเดิม
รอบนี้นะคะแดงจะไหลไหมมังกรจะพังอาจเสืออีกรอบหรือเปล่าโอ้โหสิบสองแต้มแม่ใบเดิมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหกินเต็มอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ
มังกรสิบสองแต้ม
ไรปุยค่ะห้าร้อยมัดเน้นๆเลยนะคะทุกคนค่ะแดงไหลหกไม้ติดเลยนะคะทุกคนค่ะ
มังกรชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
เขาเรียกมังกรแดงนะคะทุกคนส่วนไม้ที่เจ็ดจะไหลต่อหรือเปล่าไม้นี้ทบเพิ่มก็ยังคงไหลแดงอยู่นะคะเอ
Five, four, three,
อทุนหกร้อยปั้นมา
two,
สองพันเจ็ดนะครับนอนๆรู้เรื่องเลยนะคะเพื่อนค่ะรอบนี้
one. สิ้นสุดการวางเดิมพัน
นั่นไงสี่แต้มแม่ เฮ้ยโอ้โหเกือบแต้มเดียวโอ้โห
มังกรสี่แต้ม
แต่โอ้โหถ้าไม่ถ้าถ้าน้ำเงินนะคะทุกคนถ้าเสือมาห้าแต้มจบเลยนะคะยังดีอยู่นะคะสี่แต้มยังได้เกิดค่ะทุกคนห้าร้อยไรปุยค่ะทุกคนค่ะทุนหกร้อยปั้นมา
มังกรชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
สามพันเจ็ดร้อย กำไร สามพันเอ็ดร้อย เลยนะคะทุกคนค่ะค่อนข้างจะเดินเงินง่ายมากๆเลยนะคะทุนน้อยก็สามารถเล่นได้เลยนะคะขั้นต่ำเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะค่อนข้างจะสูงกว่าบาคาร่าไคเซ็กซี่กับเอสเเนาะใครอยากเล่นตามนะคะใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะมีสูตร
Five, four.
เอ ไอ สุดแม่นนะคะแจกฟรีแล้วก็กลุ่มน้ำเล่นให้เข้าฟรีด้วยนะคะพร้อมทั้งกิจกรรมแจกทุกวันเลยนะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวยสายจั่วไว้ด้วยนะจ๊ะ